างไหม้บางทีใบก็ไหม้หมดเลย แบบมันท้อไง
เออ
ท้อนั่นแหละจะทิ้งอยู่แล้วพอดีมาเจอไอ้เนี่ยแหละ เห็นใน YouTube เขาบอกขายไง
ครับ
ก็เลยซื้อมาลองตั้งแต่ทีแรกอะลองแล้วมันดีก็เลยใช้มาเรื่อยเลย
อืม
หายเลยนะ
เหรอฮะ
ผลแรกก็ติดใจเลยอ่ะตายติดใบเลยเห็นเลย แต่ตั้งแต่ฉีดมานี่มันก็ดีขึ้นเยอะเลยอ่ะ นานๆฉีดทีอ่ะปกติโอ้โหฉีดกันน่าดูเลยนะ
เอาปกติฉีดบ่อยเหรอ
ครับเพราะมันไม่ตายไงฉีดกันอาทิตย์นึง3 เที่ยว 4 เที่ยวอ่ะมันหยุดไม่ได้อ่ะ
เมื่อก่อนเนี่ยนะ
ใช่
นานไหมกว่าจะเห็นผลหลังจากฉีดไปเนี่ย
ก็ไม่นานนะ พอฉีดตัวมันตายแล้วก็ประมาณ20 กว่าวันหรือเดือนก็ดีขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเพลี้ยไม่มีมันก็สวยขึ้นเลยอ่ะ
ไม่มีหนอนเพลี้ยแมลงกวนเลยตอนนี้
ตอนนี้สบายใจหน่อย
ดู YouTube มา ก็เห็นเขาว่ามันดี เราอยากได้ของดี เลยสั่งมาชุดหนึ่ง
แล้วเอามาฉีดเป็นไงมั่งดีไหม
เลยใช้ตามเขา
ดีดีเมื่อก่อนมันก็
ฉีด
หลายอย่างอะไรตัวนะมันจะไม่กระเตื้องแบบเนี้ยพอได้ตัวนี้มา เนี่ยมองอ่ะมันการสูบมันหายมันสูบมันหายเนี่ย ไม่มีอ่ะ ใบ มันก็งามดีอ่ะ
อืม
ใบใหญ่ดีเนี่ย
ประทับใจอะไรพี่เอาแมกมากับลาวามาฉีดเนี่ย
ว่าใบมันดีเนี่ยเริ่มออกแล้วที่มันเห็นเลยว่ามันพอพ่นไปแล้วการสูบอะไรเนี่ยมันหายหมดอ่ะ
ตอนนี้หนอนเพลี้ยแมลงเป็นยังไงบ้าง
ไม่มีนะไม่เคยเห็นมีเลย15 วันนะฉีดนี่หนหนึ่งก่อนที่จางเขาฉีด7 วันหนหนึ่ง7 วันหนหนึ่ง
ตอนนี้
ตอนนี้15 วัน
มันประหยัดกว่ากันไหมใช้แมกมากับลาวาเนี่ย
ประหยัดกว่ากันเยอะ
เป็นยังไงถึงว่าประหยัด
มันผสมน้อยไงไม่ต้องผสมอะไรเยอะไงก็เนี่ย ก็แตกใบแตกอะไรดีมันตอบโจทย์คือมันอยู่ได้นาน
กี่วันฉีดครั้ง
ผมตอนเนี้ยผมฉีดไป2 ครั้ง
ครับ
พอดีหมดพอดีเลยต้องสั่งซื้อใหม่เพราะผมเอาไปฉีดที่สวนใหญ่ที่เขาชะเมา
โอ้ฉีดไปครับ
ที่นู่น
อ๋อที่เขาจะเมาพี่ก็ใช้แมกมาลาวา
ใช้แมกมา
ด้วยทั้งหมดพี่ดูแลทุเรียนทั้งหมดกี่ต้นครับ
ประมาณ300
300ต้น
ต้น
โอ้ที่เห็นตอนนี้ทุเรียนของพี่อายุกี่ปีแล้วครับ
300 ประมาณ6 ปี
6 ปี
ประมาณ6 ปี
โอ้
6
อย่างนี้ถือว่าสมบูรณ์ไหมฮะอย่างนี้
ก็คิดว่าสมบูรณ์น่ะแหละเพราะว่าปีนี้ก็ถ้าใบดีทุกอย่างมันก็ดี
คุณพี่ซื้อชุดของ 2,500 อันนี้เป็นรอบที่สองแล้วนะ
รอบที่สอง
ติดใจอะไรตรงไหนฮะมันเห็นผลยังไงครับ
ก็ติดใจที่ว่าใบมันออกสวยใบมันออกสวยมันก็คุ้มดีนะรู้สึกว่าแมลงก็ไม่มีเนี่ยถ้าสันเนี่ย
โอ้ครับ
ธรรมดานี่นะ ไม่ก็ไก่แจ้ไม่ก็เพี้ยจักจั่น
ครับ
เต็มหมด สมัยก่อนมันจะเป็นก้านธูปเล็กๆ
ดูจาก YouTube นะ
ตอนที่อยู่สุพรรณอู่ทอง
ใช่ใช่ใช่ผมก็รู้ที่มะม่วงไงว่าพอวันนั้นผมไปดูเขาที่มะม่วงเพลี้ยเพิ่มตายผมก็ลองไปใช้บ้างผมเห็นใบเบยเขาสวยชุ่มมันดีไง
ใช่ ใช่ครับ
อืม
ผมก็เลยซื้อลองซื้อมาใช้บ้าง
ครับ
อืม
ซื้อมาใช้แล้วก็ได้ผลดีนะ
ได้ผลดี
ก็ชื่นใจนะฮะ
ชื่นใจ
ที่ผ่ามามันอยู่ได้นาน
อยู่ในนานแล้ว
ก็พอเราดูจากยอดทุเรียนเนี่ย
ครับแล้ว
ถ้าตัวแมลงลงปั๊บเนี่ยเพลี้ยเพิ่มลงปั๊บเนี่ยมันจะเหลืองไปทั้งต้น
ก่อนที่พี่จะสั่งชุดนี้มาใช้ต้นทุเรียนของพี่มีสภาพเป็นยังไงบ้างครับ
มันก็เหลืองอะฮะ
ต้นเหลือง
ใช่
เห็นว่าต้นเหลืองแล้ว
ใช่
สั่งมาใช้
ใบมันก็เริ่มร่วง
อ๋อใบร่วงใบเหลืองใบร่วงครับ
ใช่ใช่ ก็เนี่ยผมสั่งมาประมาณได้เดือนนะ
สั่งได้เดือนหนึ่งครับ
ผมสั่งจากพี่แขกฮะ
ครับ
ประมาณเดือนเนี่ย แล้วยอดมันสวยด้วยนะพี่โอ้ยตอนนั้นดูไม่สวยเลย <laughs> รู้ไม่ได้เลยสองรอบเอง
ที่ใส่ปุ๋ยลาวาตัวนี้นะตัวลาวานี่นะ
ใช่ ใช่ฮะประมาณสองรอบ
อ๋อแต่ใบอ่อนออกมาใบใหม่ออกมาไม่เหลืองนะ
ใช่ไม่เหลืองสวยด้วย แล้วใบมันสวยอะใบมันมันเลยชุ่มมันดี มันแตกยอดไม้สวย ไอ้ใบเก่าอ่ะมันก็มีความเข้มข้นของผิวใบ
ครับ
คือยอดของเราอ่ะพูดง่ายๆว่าไม่เป็นใบเรือพอได้ใช้มันก็มีแมลงกวนเนี่ยไอ้เพี้ยไฟเพี้ยจักจั่นนี่เลยใช้แมกมาอย่างเดียวเลยดูเดินดูได้เลยเนี่ยไม่มีเนี่ยไม่มีเพี้ยไฟไอ้เพี้ยจักจั่นอะไรที่ใบงอกนี่ก็ดูได้เลยนะไม่แทบไม่มีเลยแหละถ้าใช้แมกมาแล้วมันต้องประหยัดประหยัดไม่ได้คิด
เนี่ย12 วันและ13 วันนะผมยังไม่ได้ฉีดเลย
เอา
เห็นไหมก็ยังไม่เห็นมันเป็นอะไรนี่
มันห่างกัน4 รอบแล้วนะ
ใช่ไม่ต้องฉีดบ่อยคือคุณไม่ต้องฉีด3 วันประหยัดยังเยอะเลยก็คุณฉีดยาน่ะหนึ่งประหยัดชีวิตประหยัดตังค์
เออ
สองประหยัดชีวิตคือไม่ต้องไปสู้กับยาที่มันจะต้องเราต้องไปฉีดอย่างเงี้ยใครที่เป็นอย่างเงี้ยนะสั่งได้เลย
ครับ เครียดยังไงตอนนี้เห็นยิ้มอย่างเดียวนี่
ฮะยิ้มแล้วตอนมันหายไงก็คือมันหายแล้วไงก็คือดูได้เลยครับมาดูได้นะส่วนผมอะ
<laughs> อยู่ที่ไหนครับผม
อยู่ที่ปากท่อนะตำบลยางหัก ฮะจังหวัดราชบุรีแล้วก็ผมมี
อืม
ทุเรียนอยู่ประมาณ500 ต้นที่อยู่ตรงเนี้ย
อืม